เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอังคารที่ 6 พฤษภาคม 2025 หัวข้อ แสงไฟพร้อม กล้องพร้อม แอ็คชั่น ตอนที่3 ข้อพระคำหลัก สดุดี บทที่ 33 ข้อที่ 11 11 แผนการของพระยาเวห์ตั้งมั่นคงเป็นนิจ แผนงานในพระทัยของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ อ่านพระคัมภีร์ ปฐมกาล บทที่ 50 ข้อที่ 16 ถึง 20 16 พวกพี่ก็สั่งให้คนไปหาโยเซฟกล่าวว่า บิดาท่านเมื่อก่อนตายสั่งไว้ว่า 17 พวกเจ้าจงพูดกับโยเซฟอย่างนี้ว่า พ่อขอให้เจ้ายกโทษบาปของพวกพี่ชายและความผิดเนื่องจากการร้ายที่พวกเขาทำต่อเจ้า บัดนี้ขอท่านโปรดยกโทษบาปของพวกผู้รับใช้ของพระเจ้าของบิดาท่าน โยเซฟร้องไห้เมื่อพวกพี่ชายพูด 18 พวกพี่ชายก็พากันมาค้อมตัวลงต่อหน้าโยเซฟแล้วว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นพวกผู้รับใช้ของท่าน 19 โยเซฟจึงบอกพวกเขาว่า อย่ากลัวเลย เราเป็นดังพระเจ้าหรือ 20 พวกท่านคิดร้ายต่อเราก็จริง แต่ฝ่ายพระเจ้าทรงดำริให้เกิดผลดีดังที่เป็นอยู่วันนี้ คือช่วยชีวิตคนเป็นอันมาก เนื้อหา ผมขอสรุปคำสอนที่ผมเริ่มเมื่อ2 วันก่อน และผมอยากให้ท่านจดจำข้อพระคำหลักในวันนี้เป็นพิเศษ ข้อพระคำบอกเราว่าพระดำรัสของพระเจ้าจะคงอยู่ตลอดไป นั่นหมายความว่าไม่ว่าใครจะพยายามทำสิ่งใด แผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตของท่านก็จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ อิสยาห์ บทที่ 46 ข้อที่ 10 กล่าวว่า 10 ผู้แจ้งตอนจบให้ทราบตั้งแต่เริ่มต้น และแจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำนั้นให้ทราบตั้งแต่อดีตกาล ทั้งกล่าวว่า แผนงานของเราจะยั่งยืน และเราจะทำทุกสิ่งตามความประสงค์ของเรา พระเจ้าเน้นว่าแผนงานของเราจะยั่งยืน และเราจะทำทุกสิ่งตามความประสงค์ของเรา เมื่อสิ่งที่ดูเหมือนไม่สอดคล้องกับแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตของท่านเริ่มเกิดขึ้นกับท่าน อย่าสิ้นหวัง จงวางใจพระเจ้าและเชื่อมั่นว่าพระองค์ทรงสามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดผลดีต่อท่านได้ ตัวอย่างเช่น ในพระคัมภีร์ พระเจ้าทรงแสดงให้โยเซฟเห็นแผนของพระองค์สำหรับชีวิตของเขาในความฝัน2 ครั้ง ปฐมกาล บทที่ 37 ข้อที่ 5 ถึง 9 5 คราวหนึ่งโยเซฟฝัน แล้วเล่าให้พวกพี่ชายฟัง พวกพี่ชายยิ่งเกลียดโยเซฟมากขึ้น 6 โยเซฟเล่าว่า ฟังความฝันซึ่งฉันฝันสิ 7 พวกเรากำลังมัดฟ่อนข้าวอยู่ในนา ทันใดนั้น ฟ่อนข้าวของฉันตั้งขึ้นตรง แต่ฟ่อนข้าวของพวกพี่ๆมาแวดล้อมโน้มลงคำนับฟ่อนข้าวของฉัน 8 พวกพี่ชายจึงถามโยเซฟว่า เจ้าจะปกครองเราจริงๆหรือ เจ้าจะครอบครองเราแน่ๆหรือ พวกพี่ชายก็ยิ่งชังโยเซฟมากขึ้นอีกเพราะความฝัน และเพราะคำพูดของท่าน 9 ต่อมาโยเซฟก็ฝันอีก จึงเล่าให้พวกพี่ชายฟังว่า นี่แน่ ฉันฝันอีกครั้งหนึ่ง เห็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดาว11ดวงกำลังโน้มลงคำนับฉัน แต่แทนที่จะปิดปากเงียบ โยเซฟกลับบอกความฝันนั้นให้พี่น้องและพ่อแม่ของเขาฟัง พี่น้องของเขาโกรธและขายเขาเป็นทาส พวกพี่ๆคิดว่าพวกเขากำลังทำลายเขา แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังช่วยเขาไปสู่จุดหมายของเขา หลังจากที่เขาถูกนำเข้าไปในบ้านของโพธิฟา โศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้นอีกครั้ง และเขาพบว่าตัวเองอยู่ในคุก ผมแน่ใจว่าซาตานต้องล้อเลียนโยเซฟและถามว่า ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับความฝันอันยิ่งใหญ่ของคุณ อย่างไรก็ตาม พระเจ้าไม่เคยล้มเหลวที่จะทำให้พระวจนะของพระองค์เกิดขึ้น พระองค์เร่งให้พระวจนะของพระองค์เกิดขึ้นจริง เยเรมี บทที่1ข้อที่12 12 แล้วพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า เจ้าเห็นถูกต้องแล้ว เพราะเราเฝ้าดูถ้อยคำของเรา เพื่อจะทำให้สำเร็จ ยิ่งมีความท้าทายมากเท่าใด พระองค์ก็จะยิ่งแสดงพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์มากขึ้นเท่านั้น พระเจ้าทรงเตรียมความก้าวหน้าอันยิ่งใหญ่ไว้สำหรับดาวิด แต่ทันทีที่น้ำมันราดบนศีรษะของเขาและเขาได้รับการเจิมเป็นกษัตริย์ ดูเหมือนว่านรกทั้งหมดจะถูกปลดปล่อยลงมาที่เขา เขาต้องหลบหนีอยู่เป็นเวลา 13 ปี โดยต้องย้ายจากที่ซ่อนหนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ในบทเพลงสรรเสริญในพระธรรมสดุดีของเขา เขาบันทึกถึงความรู้สึกของเขาในช่วงเวลานั้น สดุดี บทที่ 88 ข้อที่ 15 15 ตั้งแต่เด็ก ข้าพระองค์ทุกข์ยากและเฉียดตาย ข้าพระองค์ทนต่อความสยดสยองของพระองค์ ข้าพระองค์ท้อแท้ สดุดี บทที่ 25 ข้อที่ 16 16 ขอทรงหันมายังข้าพระองค์ และมีพระกรุณาต่อข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ว้าเหว่และทุกข์ใจ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าดาวิดจะต้องเผชิญอะไรมากมาย เขาก็ยังคงได้เป็นกษัตริย์ของอิสราเอลตามที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้ ผมแน่ใจว่านั่นเป็นสาเหตุที่เขากล่าวว่า ผู้ชอบธรรมมีความทุกข์มาก แต่พระเจ้าทรงช่วยเขาให้พ้นจากความทุกข์เหล่านั้นทั้งหมด สดุดี บทที่ 34 ข้อที่ 19 19 คนชอบธรรมอาจมีความทุกข์ใจหลายอย่าง แต่พระยาเวห์ทรงช่วยกู้เขาออกมาให้พ้นหมด ท่านที่รัก ไม่ว่าศัตรูจะพยายามขัดขวางไม่ให้ท่านบรรลุถึงความก้าวหน้าอันรุ่งโรจน์ที่พระเจ้าได้เตรียมไว้ให้ท่านมากเพียงใด ผมต้องการให้ท่านรู้ว่าทุกสิ่งจะทำงานร่วมกันเพื่อประโยชน์ของท่านเมื่อท่านรักพระเจ้า และท่านสอดคล้องกับจุดประสงค์ของพระองค์ โรม บทที่ 8 ข้อที่ 28 28 เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ การรักพระเจ้าหมายความว่าท่านต้องเชื่อฟังพระบัญญัติของพระองค์ทั้งหมด ยอห์น บทที่ 14 ข้อที่ 15 15 ถ้าพวกท่านรักเรา ท่านก็จะประพฤติตามบัญญัติของเรา อย่าหมดหวังเมื่อสถานการณ์เชิงลบเข้ามาในชีวิตท่าน วางใจพระเจ้า เชื่อฟังพระบัญญัติของพระองค์ทั้งหมด และพระองค์จะนำท่านไปสู่จุดจบอันรุ่งโรจน์ในพระองค์อย่างแน่นอน ประเด็นสำคัญ ไม่ว่าท่านจะเผชิญกับความยากลำบากใดๆในชีวิต พระเจ้าก็ทรงสามารถทำให้ทุกสิ่งทำงานร่วมกัน เพื่อประโยชน์ของท่านได้